สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง วันนี้เขาแสดงอยู่ที่รัตนบุรีครับสุรินทร์พี่น้อง พอดีอัน บ่าวตุ้ยไลฟ์สดบางอันแรกนี่เนาะ พอดีมี อันแม่โมบายครับนี่ครับ ฝากมาไล่หน่อย ให้น้องแก่นคูนครับ ลูกชายพระเอกวรชัยครับ บ่าวตุ้ยมาหาเจอแล้วครับนี่ครับพอดีอัน เพิ่นกำลังแต่งหน้าอยู่ครับเนาะเดี๋ยวเข้าไปแล้ว สวัสดีครับน้องหญิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูกชายแก่นคูน
สวัสดีครับ
เอ็ยังลูกเอ็ยัง แต่งหน้าบ่ โอ
แต่งหน้าขึ้นเว้ทีครับ
แก่นคูนครับ แก่นคูน ร้องเพลงร้องเพลงได้ไหมเพลงนี้ร้องตามพ่อได้ไหม
ลองได้ไหม
น้ำตาไหลอาบแก้มไหลลงมาหอดแขววองเว้าเด้อลูก อ่ะบ่มีอย่างไรอ่ะเพิ่นฝากยังไง
มองกล้องมองกล้อง
แก่นคูน
เนี่ย
แม่โมบายฝากอันนี้ไปแก่นคูนนะ ของครับทำไงก่อน
มาขอบคุณครับสิ
อ่ะจับก่อนลูกจับก่อน
ขอบคุณครับจับเอา
อ่ะจับเอาลูกจับเอา อ่ะหันหน้ามาถ่ายรูปกันนิดนึง
อาถ่ายรูปหันหน้าไปบุญ
เออแม่โมบายนะครับสี่ร้อยนี่ครับ
หันหน้าให้ดูกล้องสิคะลูก
หนึ่ง นี่เด้อบ่าวตุ้ยจัดการให้แล้วขอบครับกันแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เออขอบคุณงามๆ
นี่นะ บ่าวตุ้ยเห็นบ่เป็นดอกเห็นตอนนี้มาไล่เห็นบ่เป็นดอกเอาไอ้พรเลยพะนะ ไอ้พรแทนเนี่ย
นะ
โอ้ยพรแม่พะนะจักหน่อย
โอเคขอบคุณแม่ผู้บายนะคะสำหรับมาลัยของแก่นคูนนะคะขอคุณแม่รับรับด้วยๆค่ะถูกรางวัลนะคะอวยพรให้แม่ได้เร็ว
<laughs> เอาไปยังไปยังไปเอาแต่งหน้าแต่งหน้าเอาโอเคน้องหญิงเนาะโอเคเนาะ
ค่ะ
นี่ครับพี่น้องเอา สวัสดีพี่น้อง ของอีแหล่ตัวอีแหล่ อีแหล่อีแหล่ เลขาทำอะไร ทำอะไร
กำลังเบิ่งโทรศัพท์อยู่ครับพ่อ
อะ
กำลังเบิ่งโทรศัพท์อยู่ครับ
บ่ได้ลองบ่ได้ลองเพลงน้ำตาไหลโดนหรอบ่
บ่ครับ
เอออีกสักพัก เอาโอเคโอเค เต้นเต้นสองสาวอยู่ไหน
เต้นสองสาวอยู่ข้างหลังเต้นบอดครับพ่อ ได้อีกแล้ว
อะไร
นี่ไง
ยังยัง
ของมี
สวัสดีครับ ร้านเจ้า อีกแล้วอีกแล้วเดี๋ยวไปก่อนไปก่อน นี่ครับพี่น้อง
จะเป็นที่ราคาองค์ราชาผู้ยิ่งใหญ่ มีมเหสีเคียงข้างคอยจุ่มพระนคร
สวัสดีแพนดี้ลูกสาวทำอะไร
ค่ะ
มาจับ
เออหนูเพิ่งแต่งหน้าเสร็จนั่งเล่นกับพี่ออนค่ะ
บ่แต่งหน้าโอ้แต่งหน้าเองบ่เนี่ย
ใช่ค่ะ
พี่พี่ปายนั่งไหน
พี่ปาย
เออโอเคโอเค โอเคจ้ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยให้ลูกให้หลานลูกลูกลูกสาวอีแหล่ก่อนเขาจะฝากมาให้นี่ครับพี่น้อง เห็นเป็นไงครับพี่น้อง เสียภพครับพี่น้อง น้องออนคนสวย จ้า กินแล้วครับน้องออนกินยัง โอเคโอเคอีหล่าแต่งตัวแต่งตัวอีหล่าแต่งตัว นี่ครับพี่น้องเอา เตือนเพื่อนจะใส่เออเห็นแล้ว ลูกสาว ทำอะไร ทำอะไรเสียยัง กินอีกแล้ว กินอีกแล้ว กินแล้วกินแล้วโอ้ยปวดพวกม่วงหมกแตง นี่พี่น้อง โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นแต่งตัวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเพิ่นแต่งตัวจะไปน้องแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วใช่ไหม กินอีกแล้ว เออ กินแล้ว เดี๋ยวก็ดราม่าอีก มัวแต่กินไม่ไหวอีก
โอ้ยสวัสดีค่ะ
นาน ไปทำอะไรไว้ไม่ชอบเลยให้คนนินทาไม่หัดอะไรโน่นนี่นั่นอีกแล้ว ไม่ชอบเลย มุกเก่าอีกแล้วบอก อ่ะ น้ำตาไหลมา
น้ำตาไหลอาบแก้ม ไหลลงมาหอดแขว
ไม่พูดเยอะอ่ะถือไว้ ถือไว้ พ่อชัยทัศน์หนึ่ง พ่อฮัก สอง อ่ะอันนี้ก็วางได้แล้ว อ่ะลุกขึ้นมา หนึ่ง อ่ะ สอง อ่ะ เราอวยพรก่อนพ่อฮักกับพ่อชายทัศน์
ก็ขออวยพรนะคะ ให้กับพ่อชายทัศน์แล้วก็พ่อฮักนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ให้มาเท่าไหร่ก็ขอให้รวยร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ
อ่ะ ใครแต่งหน้าให้ถามก่อน
ทำไม
ใครแต่งหน้าให้
แต่งเอง ค่ะ
สวยสวยอ่ะอวยพร
ขอให้คุณพ่อมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ เออ ร่ำๆรวยๆนะคะ
แล้วทีนี้พ่อ เอฟ ซี ฝากมาว่า
ค่ะ
พ่อ เอฟ ซี กทมสั่งความมาว่า อดทนอีกนิดนะ อดทนนะอดทนทุกอย่างอันนี้ไม่ต้องดูคอมเมนต์ แล้วนี่อดทนอันนี้ดีแล้วแต่เนี้ยสับเยอะๆพ่อ เอฟ ซี บอก ให้อดทนอีกนิดเดี๋ยวจะมี สิ่งดีๆตามมาไม่บอกว่าอะไร
เอา
เข้าใจไหม โอเคนะถ่ายรูป นี่พี่น้อง มาอย่างไรก็กิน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  อ่าแต่งตัวเตรียมตัวจะขึ้นแล้วใช่ไหม โอเคเอา นี่ครับพี่น้องมานี่แล้วมันนี่ มาอย่างไรก็กินกินบ่เป็นหยังพี่น้องบ่ว่ากัน ก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงเวลานี้บ่ตุ้ยบ่ค่อยอยากกวนเพิ่นดอกเพราะว่า มันเป็นส่วนตัวเวลาส่วนตัวเวลาทำธุระส่วนตัวทำอะไรหลายอย่างครับพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะอ่ะ เข้าใจกันบัดนี้ก็ต้องขอบคุณ แม่โมบายแทนน้องแก่นคูณนะพี่น้องเพิ่นเล็กน้อยเนาะแล้วก็ ขอบคุณพี่ชายทัศน์แล้วก็ขอบคุณเอ่อ พ่อฮักเนาะ พ่อฮักสองสาวอีแหล่บ้านฮักสองปอเอาบ่าวตุ้ยจัดการเรียบร้อยเด้อครับ เอาไม่บ่าวตุ้ยบ่าวตุ้ยจัดการให้ทุกอย่างครับบ่มีปัญหา ยินดีเป็นธุระให้ทุกสิ่งทุกอย่างครับขอให้บ่ไถ่เด็กๆในวงเฮาหรือว่าไผกระซัง ได้พ่อมีอย่างมีกินนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวตุ้ยจัดการให้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับพี่น้อง สวัสดีแม่ แต่งหน้าเองบ่ แต่งเองบ่
บ่จ้ะ
แต่งเองบ่
บ่จ้ะ
ให้แต่งให้
พี่พี่ไบเออร์พี่ไบเออร์กับพี่โนตจ้ะ
เอาไปเออคือแต่งสวยแต่ เอาเรายังแต่งไม่เป็นเหรอ
บ่จะเลิกหนูไปแต่งซื้อเห็นว่าโค้งหนาหนูก็ได้
คนว่างาม
หืม
เขาว่างาม
แม่จ้ะแต่ว่าเฮ็ดผมบอกว่าแบบบอเลย
เขาว่างามสิเขาเลยเอาไปแต่งให้ เดี๋ยวสักวันจะไปสัมภาษณ์พี่ไบเออร์กับพี่โน้ตเหรอ โอ้
ไม่พี่เขาอยากแต่งให้หนู
ใครบอกว่าสวย ใครเขาบอก
เอาก็เขาบอกว่าสวยแต่ว่าทำผมแล้วมันไม่สวย
ผู้ใดมา พี่ไบเออร์ว่าสวยเหรอ
หนูเนี่ยว่าเฮ็ดผมแล้วมันบ่งาม
งามคือเก่าแหละคนงาม
พี่แต๊บ พ่อไหม
อย่าคิดเด้อ พ่อกินเฝ้าไง ตาม
พี่แต๊บ
เอาคือสวยนะลูกสาวเอาคือสวยนะมันเนี่ย เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดคลิปงานพร้อมไหมครับผมเราจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ลูกๆของนะพี่น้องนี่
แก้มหนูสีชมพูอองตอง
ครับพี่น้องเอาบ๊ายบาย สวัสดีครับ